เข้าสู่ช่วงวิวัฒนาการของวาฬตัวน้อยนะครับ วันนี้ต้อนรับตลาดเขียวๆนะครับ โดยการที่เรามาอัปเดตข่าวสารในโลกของคริปโตกันบ้างดีกว่าเนาะนะในส่วนของ FTT นะที่ล่มสลายไปเนาะก็เมื่อวานนะก็อยู่ที่ประมาณดอลลาร์กว่าๆถึง 2 ดอลลาร์เนาะตอนนี้ก็ขึ้นมา 3 ดอลลาร์แล้วถูกไหมครับก็ประมาณ 121 บาทเนาะส่วน Luna Classic นะครับก็บวกขึ้นมาเหมือนกันถึงแม้ว่าตอนเที่ยงๆนะเขาจะติดลบลงไปประมาณสัก 3% นะถ้าผมดูตัวเลขไม่ผิดนะตอนนี้ก็บวกขึ้นมาที่ 5% ก็อยู่ที่ราวๆประมาณ0 3 ตัวแล้วก็ 19 เนาะอันนี้ก็รอดูว่าเขาจะทะลุแนวตรงนี้ไปได้หรือเปล่าในช่วงปลายเดือนนะ ถามว่าเขาทะลุไปได้ไหมที่จริงเขาทะลุไปได้ครับแต่ว่าเห็นไหมเห็นแท่งเขียวนี้ไหมว่ามันถูกเทขายลงมาจากคนที่ซื้อตรงนี้ถูกไหมครับซื้อตรงนี้เห็นปุ๊บพอมันขึ้นไปเนี่ยเขาก็เทขายลงมาก่อนเนาะก็เลยทำให้มันไม่สามารถที่จะทะลุแนวตรงนี้ไปได้นะ ก็ต้องรอลุ้นครับว่าปลายเดือนเนี่ยจะมีแรงส่งหรือเปล่านะส่วนกลางเดือนเดี๋ยวมันก็คงจะแดงนั่นแหละครับ ในส่วนข่าวแรกนะครับ Coinbase สั่งปลดพนักงานฟ้าผ่ากว่า 60 คนเนาะท่ามกลางความโกลาหลของตลาดคริปโตในช่วงนี้นะโดยตามรายงานเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับบริษัท Coinbase ก็คือตัว Coinbase กระดานเทรดแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับก็ได้สั่งปลดพนักงานจากแผนกฝ่ายบุคคลนะครับมากกว่า 60 คนนะแม้ว่าจะไม่ได้ปลดมากเท่าตัว Meta หรือตัว Facebook ที่ปลดไปประมาณ 11,000 คนเมื่อไม่กี่วันก่อนที่ผ่านมานะครับโดยการปลดพนักงานครั้งล่าสุดของ Coinbase นะยังเป็น สัญญาณว่าผู้ให้บริการเนี่ยพยายามที่จะการลดต้นทุนลงให้มากที่สุดเนาะ เนื่องด้วยนะครับการสั่งปลดพนักงานของ Coinbase เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่บริษัทครับได้ปลดพนักงานออก 18% เมื่อประมาณ 5 เดือนก่อนเนาะด้วยเหตุผลที่ว่ากำลังเตรียมตัวที่จะรับมือในส่วนของ crypto winter ที่ยาวนานก็ช่วงนี้ใครๆก็ต้องทำการ save ต้นทุนนะครับเพื่อรักษาสภาพคล่องแล้วก็ทำการรองรับนะเตรียมรับมือในส่วนของตลาดคริปโตที่มันเป็นในส่วนของตลาดหมีแดงๆอยู่ตลอดทั้งปีเนาะซึ่งถ้าเกิดเป็นปีก่อนๆนี้ยังพอมีช่วงที่มันขึ้นให้ไปหายใจหายคอบ้างแต่ตอนนี้มันดำน้ำซะจนแบบโอ้โหบางคนแทบจะขาดอากาศหายใจเลยทีเดียวเพราะว่าถ้าเกิดมีเงินไม่เยอะมีออกซิเจนในปอดไม่เยอะเนี่ยขาดอากาศหายใจตายไปก็หลายคนแล้วอย่างเช่นในส่วนของ Luna เนาะ Celsius เนาะ FTX เนาะแล้วก็ในส่วนของโอ้โหหลายๆตัวเลยนะที่หายตายจากไปอะเนาะแต่ว่านะครับ ในส่วนของหลายๆคนนะที่อยู่ในตลาดของคริปโตนะก็คงจะมีภูมิคุ้มกันบ้างแล้วนะครับก็อย่าไปตื่นตระหนกตกใจนะครับอย่าขายหมูอย่าอะไรนะครับเห็น ข่าวบอกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่ได้ร้ายแรงเท่าที่เราคิดก็ได้นะครับอย่างที่ผมแนะนำทุกๆ ครั้งตั้งแต่คลิปที่ผมเปิดตัวมานั่นหมายความคือ ทำการแบ่งพอร์ตการลงทุนไปกับสกุลเงินหลายๆสกุลนะอาจจะมีสัก 3 สกุลเงินก็ได้นะอย่างที่ผมเคยบอกว่าถ้าเกิดวันนี้ คุณพลาดไปสักเหรียญหนึ่งก็ยังมีอีก 2-3 เหรียญที่พยุงคุณไว้อยู่ยกตัวอย่างเช่นคุณถือ Luna Classic คุณถือ FTX นะคุณถือ Binance นะถ้าเกิดวันนี้คุณลงทุนแค่ FTX อย่างเดียวนั่นหมายความว่าเงินของคุณมันจมไปเลยแต่ถ้าคุณถือ3เหรียญนะอย่างน้อยๆ FTX มันจมลงคุณยังมี Luna ที่พุ่งขึ้นสวนตลาดช่วยพยุงเงินคุณไม่ให้มันขาดทุนไปมากกว่านั้นอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางนะส่วนอีกอันนึงก็คือในส่วนของที่ผมเคยบอกว่า ลงทุนไปแล้วนะครับเพื่อได้กำไรขึ้นมาให้ขาย cut loss ออกเพื่อเอาทุนออกมาที่เหลือปั่นทำกำไรและเก็บเหรียญให้มากเท่าที่มูลค่าที่เราอยากจะเก็บไว้สมมติเรามีเป้าหมายอยู่5ล้านสมมติว่าเป็น Luna ละกัน5ล้าน Luna เพื่อรอมันขึ้นไป1บาทเนี่ยก็ปั่นเหรียญไปแล้วก็เก็บช่วงราคาที่มันถูกนะครับแล้วขายออกช่วงราคาที่มันแพงปั่นไปจนครบ5ล้าน Luna แค่นั้นก็พอครับถือว่าเป็นวิธีที่ safe ที่สุดนะอันนี้ก็เป็นความห่วงใยนะครับจาก คนที่มองตลาดคริปโตมานานนะครับก็พอสมควรแหละแล้วก็ได้ติดตามอ่านข่าวอย่างใกล้ชิดเนาะก็เจอข่าวของหลายๆคนหลายๆท่านแล้วก็หลายๆประเทศหรือว่า หลายๆก็หลายคนนะครับที่แบบต้องจบชีวิตหรือว่าต้องหมดเนื้อประดาตัวไปกับในส่วนของการผันผวนของราคาในตลาดของคริปโตเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นห่วงกันนะก็ไม่อยากให้ใครเจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ข่าวที่2ครับราคาของ Matic พุ่งกว่า 50% หลังจากดิสนีย์ประกาศเตรียมเปิดตัวนวัตกรรมใหม่นะครับ Accelerator Demo บนในส่วนของ Polygon เนาะ โดยนะครับ Matic ราคาพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับหลังจากดิสนีย์ประกาศเปิดตัวเวอร์ชัน demo ของนวัตกรรมใหม่อย่าง Disney Accelerator นะซึ่งจะมีการเตรียมนะครับตัวรวมกันทั้งหมดนะ6บริษัทนะในการสร้างสื่อในรูปแบบใหม่นะแล้วก็เป็นหนึ่งนะครับในบริษัทเหล่านั้นก็คือในส่วนของ Polygon นั่นเองก็เราก็รู้จัก Polygon กันดีเนาะ Polygon เป็นบริษัทสร้างโทเค็นในส่วนของ Matic นะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยMatic ก็ได้พุ่งมาแล้วกว่า 200% เนาะหลังจากที่เขาเนี่ยทำการปิดดีลแล้วก็จับมือกันในส่วนของดิสนีย์ได้แต่หลังจากนี้พอมีการประกาศเปิดตัว demo ขึ้นมาก็พุ่งขึ้นมาอีก 50% ก็ถือว่าจากที่ เหมือนกับว่าจะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะครับ Matic เนี่ยก็ตอนนั้นก็โจมตีอย่างหนักแล้วก็ราคาร่วงอย่างหนักเนาะก็กลับมาได้ก็ถือว่ามันก็ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันนะก็เหมือนกับ Luna นั่นแหละครับก็เหมือนกับในส่วนของ Matic ในส่วนเหมือนในส่วนของ Polygon อะไรอย่างนี้แล้วก็กลับมาได้และในส่วนของ FTX ก็จากเมื่อก่อนลงไปถูกไหมครับตอนนี้ถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็กลับขึ้นมาอยู่ประมาณ3ดอล2ดอลก็เราก็ไม่รู้ว่ามันจะกลับไปถึงไหนหรือว่าอาจจะกลับไปจุดเดิมก็ได้เราก็ไม่รู้ก็ไม่แน่ใจนะแต่ทางที่ดีนะครับก็ลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับผม ข่าวต่อมาครับในส่วนของ CTO ของ Tether นะครับปัดข่าวลือไม่มีแผนที่จะอุ้มกิจการของ FTX เนาะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ต้องขอเล่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับรวมถึงวันนี้ด้วยก็มีข่าวลือว่าในส่วนของ Tether ก็คือในส่วนของ USDT นะที่บอกว่ามีข่าวลือว่าจะช่วยอุ้มในส่วนของ FTX เนี่ยด้วยเงินมูลค่า 1,000 ล้าน ดอลลาร์กันเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะ แต่ข่าวนี้ในส่วนของ CTO ก็ได้ออกมาปฏิเสธว่ามันเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะ อาจจะไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับ FTX นะครับจะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจาก Tether นะครับ โดยบริษัทยืนยันว่าไม่มีแผนที่จะเสนอเงินอัดฉีดให้กับ FTX แม้ CEO ของ FTX จะมีการติดต่อนะครับกับหลายบริษัทเพื่อขอความช่วยเหลือแล้วก็ตามนะครับ ส่วน CTO ของบริษัท Tether นะครับ บริษัทผู้ออกเหรียญ Stablecoin นะครับ ก็ได้ออกมายืนยันเมื่อวันที่ 10 ก็คือ 10 นี้แหละครับ ก็วันเมื่อวานเนาะก็ยืนยันว่าบริษัทไม่มีแผนที่จะลงทุนนะครับ หรือให้การกู้ยืมกับตัว FTX แต่อย่างใดหรือว่าอารามินดานะก็เป็นบริษัทที่ FTX เขาก่อตั้งขึ้นมานั่นแหละนะครับ โดยเปาโล อารอยโนนะครับกล่าวให้ความเห็นว่านะครับหลังจากรายงานจากในส่วนของ รอยเตอร์นะครับเมื่อประมาณวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนาะ FTX ตอนนี้ขาดทุนนะครับขาดเงินทุนนะครับอยู่ที่ประมาณ 9.4 พันล้านดอลลาร์นะครับ โดยคุณแชงแมนฟิลก็ CEO ของบริษัท FTX เนาะก็ได้ติดต่อไปยังบริษัทเพื่อขอยืมเงินนะขอการช่วยเหลือเนาะนะครับ โดยในส่วนของจากรายงานนะครับของ Tether แล้วก็ OKX นะครับกระดานเทรดคริปโตและ Sequoia Capital นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่คุณแชงแมนฟิลได้ขอเงินทุนช่วยเหลือเนาะโดยขอเงินทุนประมาณ 1,000 ล้านนะครับหรือมากกว่านั้นจากแต่ละบริษัทเนาะก็ช่วงนี้ก็ต้องดิ้นรนหาทุกวิธีทางนะครับเพื่อเป็นเงินทุนในการกลับมาของบริษัทอีกครั้ง ซึ่งแตกต่างจากตัว Luna Classic เนาะที่มีในส่วนของ Binance เข้าไปอุ้มชูไว้นะก็มั่นใจเลยว่า Binance เนี่ยก็ต้องยังไงก็ต้องปั่น Luna Classic สักวันใดสักวันหนึ่งนั่นแหละ แต่ตัวนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาเนาะเพราะว่าตลาดมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องอดทนรอกันต่อไปนั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้คลิปชักชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงแค่การบอกกล่าวข่าวสารในโลกของคริปโตแต่เพียงเท่านั้นสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย